ว่าไม่ได้มีอีกวะเฮ้ยไม่เอามาเก็ดี๋ยวเดีกยวเม่ใช่ขอรูปภาพนี่ขอรูปภาพนี่ขอรูปภาพนี่ขอรูบภาพนี่โอเค หาผู้ส่างคู่เพื่อวิ่งสองสุ่มแล้วทำแบบเปิดเผยดีกว่าะขึ้นมาต่อให้อ่ะขึ้นมาไปแล้วเห็นี่เชื่อนแน่ๆคลิปเนี่ยอะไรเชื่อชื่อเชื่อมันอะไรวะชื่อโตอนตอนหนึ่งทับสิบใช่ไหมอะไอ้เบิร์ดมึไอ้เบิร์ดมึงเบิรเบิร์ร์ดไม่ต้องเห็นเมื่อไหร่ เปิดเบิดเปิดเาดนด้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกโอหโเมียโอ้โหเมีย็นึงมีคนไนไปไปอะไมก็หไปเน้อไม่หุบเจ๊จิ๊บเบิ e e ้ดให่นะน่อสามเห็นมเ